โอ้ยสีเขียว มีทั้งไม้ธรรมชาตินะคะ ท้องฟ้าสวยจังเลย สว่างเป็นปุยนุ่นสี เป็นปุยนุ่นสีขาวสวยมากเลยค่ะทุกท่าน อากาศดีจังเลย มีความสุขนะคะทุกท่านบ้านเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน ให้ทุกท่านได้ดูนะคะ แล้วก็ดูไปพร้อมกันเนี่ยแหละค่ะ เวลาลมพัดนะคะ ต้นไม้ก็มาส่งคลิปเนี่ยค่ะ มีแต่ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติหน้าบ้านเนี่ยนะคะทุกท่าน หน้าบ้านเนี่ยนะคะ <laughs> ลมพัดปิ้วสวยเลยนะคะทุกท่าน นี่ค่ะ อากาศกำลังดี เป็นปุยนุ่นสีขาวสวยมากเลยค่ะทุกท่าน อากาศดีจังเลย มีความสุขนะคะทุกท่าน ขาวสวยมากก้อนเมฆ ต้นไม้ เขียวชอุ่มไปหมดเลยค่ะ ลมก็พัดเลยนะคะ ตะไคร้ก็มีค่ะทุกท่าน ก็มีต้นมะนาวด้วย ขอบคุณมากเลยค่ะทุกท่าน เย็นนะคะ บรรยากาศตอนกลางวันเนี่ยแหละค่ะ วันนี้แดดเยอะเลยนะคะทุกท่าน แต่ก็หน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ลมพัดปิ้วสวยเลยนะคะทุกท่าน นี่ค่ะ อากาศกำลังดี เย็นนะคะ บรรยากาศตอนกลางวันเนี่ยแหละค่ะ วันนี้แดดเยอะเลยนะคะทุกท่าน แต่ก็ธรรมชาตินะคะ ท้องฟ้าสวยจังเลย สว่างเป็นปุยนุ่นสี ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปค่ะ ธรรมชาติสวยงามเลยนะคะ หลายอย่างนี่ก็มะกรูดนะคะ มีเยอะแยะเลย ต้นไม้เขียวไปหมดเลยนะคะ เป็นปุยนุ่นสีขาวสวยมากเลยค่ะทุกท่าน อากาศดีจังเลย มีความสุขนะคะทุกท่าน ขอบคุณมากเลยค่ะทุกท่าน ขอบคุณมากเลยค่ะทุกท่าน ธรรมชาติท้องฟ้าดูท้องฟ้าบ้าง โอ้ยก้อนเมฆเป็นปุยนุ่นสีขาวสว่าง โอ้ยปลิวสวัยเลยค่ะ สวยมากเลย อากาศกำลังดีเลย นี่ค่ะ ความเขียวความงามนะคะ พืชผักสวนครัวค่ะ แล้วก็ปลูกไว้เยอะเลยนะคะ ตะไคร้ก็มีค่ะทุกท่าน ก็มีต้นมะนาวด้วย เยอะเลยนะคะ ตะไคร้ก็มีค่ะทุกท่าน ก็มีต้นมะนาวด้วย สวยมากเลย วันนี้มีลมนะคะ แดดก็มี ลมก็พัดเย็น หน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ลมพัดปิ้วสวยเลยนะคะทุกท่าน นี่ค่ะ อากาศกำลังดีบ้านเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน ให้ทุกท่านได้ ดูนะคะ แล้วก็ดูไปพร้อมกันเนี่ยแหละค่ะ เวลาลมพัดนะคะ ต้นไม้ก็ โอ้ยสีเขียว มีทั้งไม้ธรรมชาตินะคะ ท้องฟ้าสวยจังเลย สว่างเป็นปุยนุ่นสีมีลมนะคะ ลมพัดเย็นเลยค่ะเห็นไหมคะ เป็นปุยนุ่นสีขาวสวยมากเลยค่ะทุกท่าน อากาศดีจังเลย มีความสุขนะคะทุกท่าน มีลมนะคะ ลมพัดเย็นเลยค่ะเห็นไหมคะ เป็นปุยนุ่นสีขาวสวยมากเลยค่ะทุกท่าน อากาศดีจังเลย มีความสุขนะคะทุกท่าน หน้าบ้านเนี่ยนะคะ <laughs> ลมพัดปิ้วสวยเลยนะคะทุกท่าน นี่ค่ะ อากาศกำลังดีเย็นนะคะ บรรยากาศตอนกลางวันเนี่ยแหละค่ะ วันนี้แดดเยอะเลยนะคะทุกท่าน แต่ก็มีเลย ลมพัดเย็นนะคะ บรรยากาศ สว่างจ้าเลย อากาศกำลังดีเลยค่ะ ออกเข้าบ้านนะคะ สีขาวค่ะ จะส่งกลิ่นหอมเลยนะคะทุกท่านนี่ค่ะ ต้นจันผา เราก็แต่งกิ่งเขานะคะทุกท่าน บรรยากาศ สว่างจ้าเลย อากาศกำลังดีเลยค่ะ ต้นไม้ก็ยังเขียวชอุ่มนะคะทุกท่าน อากาศดีจังเลย ใบไม้ประดับค่ะ ไม้ผลก็มีนะคะ นู่นมะละกอค่ะ ให้ผลผลิตเยอะแยะเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปค่ะ ธรรมชาติสวยงามเลยนะคะ หลายอย่างนี้ก็มะกรูดนะคะ มีเยอะแยะเลย ต้นไม้เขียวไปหมดเลยนะคะ ได้ทานไปหลาย ลูกแล้วค่ะทุกท่าน ต้นนี้ก็ต้นจันผานะคะกำลังออกดอกเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ถ้าดอก บรรยากาศ สว่างจ้าเลย อากาศกำลังดีเลยค่ะ หลายอย่างนี้ก็มะกรูดนะคะ มีเยอะแยะเลย ต้นไม้เขียวไปหมดเลยนะคะ ธรรมชาตินะคะ ท้องฟ้าสวยจังเลย สว่างเป็นปุยนุ่นสีเลยนะคะตะไคร้ก็มีค่ะทุกท่าน ก็มีต้นมะนาวด้วย จ้าเลยวันนี้แดดดีจังเลย อากาศก็สว่างแจ่มใสเลยนะคะทุกท่านท้องฟ้าก็สวย <laughs> ก็มีแต่สวนหน้าธรรมชาตินะคะ ท้องฟ้าสวยจังเลย สว่างเป็นปุยนุ่นสีขาวสวยมากก้อนเมฆ ต้นไม้ เขียวชอุ่มไปหมดเลยค่ะ ลมก็พัดเย็นนะคะ บรรยากาศตอนกลางวันเนี่ยแหละค่ะวันนี้แดดเยอะเลยนะคะทุกท่าน แต่ก็มี <laughs> ก็มีแต่สวนหน้า <laughs> ก็มีแต่สวนหน้าเลยนะคะตะไคร้ก็มีค่ะทุกท่าน ก็มีต้นมะนาวด้วย ธรรมชาติท้องฟ้าดูท้องฟ้าบ้าง โอ้ยก้อนเมฆ เป็นปุยนุ่นสีขาวสว่างเป็นปุยนุ่นสีขาวสวยมากเลยค่ะทุกท่าน อากาศดีจังเลย มีความสุขนะคะทุกท่าน หน้าบ้านเนี่ยนะคะ <laughs> ลมพัดปิ้วสวยเลยนะคะทุกท่านนี่ค่ะ อากาศกำลังดีเลยนะคะตะไคร้ก็มีค่ะทุกท่าน ก็มีต้นมะนาวด้วย ขาวสวยมากก้อนเมฆ ต้นไม้ เขียวชอุ่มไปหมดเลยค่ะ ลมก็พัด บรรยากาศ สว่างจ้าเลย อากาศกำลังดีเลยค่ะออกเข้าบ้านนะคะสีขาวค่ะ จะส่งกลิ่นหอมเลยนะคะทุกท่านนี่ค่ะต้นจันผา เราก็แต่งกิ่งเขานะคะทุกท่าน <laughs> ก็มีแต่สวนน้ำขอบคุณมากเลยค่ะทุกท่าน ออกเข้าบ้านนะคะสีขาวค่ะ จะส่งกลิ่นหอมเลยนะคะทุกท่านนี่ค่ะต้นจันผา เราก็แต่งกิ่งเขานะคะทุกท่าน ธรรมชาติท้องฟ้าดูท้องฟ้าบ้างโอ้ยก้อนเมฆเป็นปุยนุ่นสีขาวสว่าง หลายอย่างนี้ก็มะกรูดนะคะ มีเยอะแยะเลย ต้นไม้เขียวไปหมดเลยนะคะ จ้าเลย วันนี้แดดดีจังเลย อากาศก็สว่างแจ่มใสเลยนะคะ ทุกท่านท้องฟ้าก็สวย ได้ทานไปหลาย ลูกแล้วค่ะทุกท่าน ต้นนี้ก็ต้นจันผานะคะกำลังออกดอกเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ถ้าดอกเลยนะคะ ตะไคร้ก็มีค่ะทุกท่าน ก็มีต้นมะนาวด้วย มีลมนะคะ ลมพัดเย็นเลยค่ะเห็นไหมคะ ใบไม้ประดับ